สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับตาเปียกพาเลาะพากิน สิพาพี่น้องไปยามเบ็ด ไม้เก่าหมู่บ้านเฮ็ดปลานิล หลุดตัวหนึ่ง ไปไปแก้แค้น สิหมานบ่ ไปนำกันบ่ไปครับ พยายามเบ็ดครับพี่น้อง เออมิดซีดีเลยได้ยินแต่เสียงเขียด ลมวอยๆ ไม่มีอะไรตีงเลย เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย มันมาเนี่ยเด้อพอได้ได้กับเขาว นั่นเห็นไหมมิดซีดี มิดซีดีแล้ว ในหลังนี้อยู่ไหน นู่นนู่นนู่น ตีงไหม ทำไมอยู่ซื่อๆเอาพี่น้อง มาตรงนี้ หลังนี้ก็อยู่ซื่อๆหลังปุ่นก็อยู่ซื่อๆ หลังปุ่นเด้ ก็บ่ดิ้นเลยปลา ตอนใส่ก็ว่ามีปลาอยู่นะ ปลาบ่อนนี่เด้ตอนใส่อู้ ตีงอยู่ตัวนี้ อืมแสดงว่าปลาติดอยู่เด้นี่พี่น้องสังเกตเบิ่ง บ่ดึงเลย อยู่ซื่อๆไหม หรือว่าติดสุหลังบ่อู้ ปลาดุกคักๆสไตล์นี่ พี่น้องพี่น้องปลาดุกคักๆเลยสไตล์นี่ นั่นนั่น อุ้ยอย่าหลุดอย่าหลุดคือหมู่บ้านเด้ออย่าหลุดเด้อ อุ้ย อันนี้ อุ้ยลืมเอาอันนี้มาตัด โอ้หมู่บ้านหลุดจังซี่เด้ โอ้ยเสียละ เสียละ โอ้ยคือหมู่บ้านนี่เลย อุ้ย ข่อยมัวแต่ไทยนี่ อุ้ย อย่าหลุดเด้อ ก็บ่มีแนวตัด ปาด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียบเบ็ดไปก่อน เมื่อวานหลุดแล้วตัวหนึ่ง มื้อนี้จะซ้ำร้อยเด้ออุ้ย เบ็ดหักตัวนี้ ปาดพี่น้อง เดี๋ยวนะครับ หลุดอีกแล้ว ยัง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  อุ้ย กลืนลงไปลึกๆเลยนะเดี๋ยวพอได้อุ้ยเห็นโตแล้วเห็นโตแล้ว ปาด เอาขึ้นมาแล้วครับเอาขึ้นมาแล้ว เรานี่เรือนะหลอนบ่อน เออเนี่ยยังอยู่อยู่ อู้ มันมันเด้อครับพี่น้องเด้อ โอ้ยจะที่จะสร้าง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ น้ำพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อนี่ มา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  ใช่เลย ไปใส่ห้างผม มันเนียนหมดเลย ใส่ห้างอุ๊ย อุ้ยอุ้ย ดึงดึงแล้วครับ มีอาการปลาอย่างน้ออยู่เด้ออยู่เด้อ ปลาดุกวะ ปลาดุกปลาดุกพี่น้องครับปลาดุก ที่อยู่อยู่ดอก โอ้ผู้ใดกดไลค์เนาะ ติด โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ติดต้นไม้ ต้องไปดึงออกก่อนปลาดุกครับ โอ้ยเดี๋ยวมันจะหลุด <laughs> ปลาดุกติดต้นไม้ ไป อย่าหลุดเด้อ มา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  ได้แล้วได้แล้ว คือสิบ่หลุด โยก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 เลย โอ้มันปลาดุกแล้วเมื่อวานก็ได้ มารุ่นเดียวกัน โอ้นายก็บอกว่านายหนึ่งครับ เหลืองอีกหุ่นที่เก่า โอ้ปลานิลข่อย ไปสองโต้หมดนี่ ใส่เบ็ด บ่ถึงยี่สิบหลัง สิบกว่าหลังนะครับ ดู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 พี่น้อง อ้ายมันมันเด้อ ขออยากกดก่อนครับ นี่โชว์ตัวก่อน เหลืองอุยหุยเลย อ้าย โอ้ใส่คู่กันเนาะ มัน มันอยู่ข้างนอกไปบ่เนาะ มันจะเอาไปข้างในบ่ บางทีปลาดุกปลาดุกมันอยู่เลาะฝั่งเนาะ แต่ปลาดุกพี่น้อง นะครับ มาเบื้องหลังเมื่อวานติดอุ้ย เอ้า เมื่อวานติดหลังนี่เด้ ที่ปลาปลาหลุดพี่น้องพี่น้อง เบิ่งโยมโยมนี่ โยมโยมนี่เป็นปลาดุกคักๆเลยผมว่า เฮ้ย นั่นนั่นนั่น โยบโยบโยบเบิ่งเบิ่งเบิ่งดึง อุ้ย ปลาดุกปลาดุก แน่นอนเลย โอ้ยมันมันมองนี้ซ้ำซ้ำมองเก่า เฮ้ย เฮ้ยผมเห็น จะหลุดขึ้นหมู่บ้านเลย อันนี้อันนี้พี่น้อง เจ้าเก่าเจ้าเก่า ขออนุญาต ขออนุญาตจับโตด้วย โอ้ย ต้องต้องปิดไว้ก่อน จะใส่สิบ่ได้ ได้มาแล้วพี่น้องเอ้ยได้มาแล้วได้มาแล้วมัน นายกว่าตัวนี้อยู่ ว้า หมู่บ้านหมองนี้แหละ ผมซ้ำ ผมซ้ำหมองเก่า แต่ว่าอุ้ยหมู่บ้านตัวใหญ่กว่านี้อยู่ รุ่นนี้แหละหมู่บ้าน เอ้ยสนิทกับพ่อในหนึ่งอยู่ โอ้มานเด้อพี่น้องได้สามตัวนี่ อ้ายกดไลค์ก็กดไลค์ ใส่เบ็ดมามื้อนี้ได้สามโต เด้อพี่น้องเด้อ ปาด ปลาดุกข่อยขึ้นหน่อยแท้ปะนี้เพราะงั้นคือว่าใหญ่อยู่ พุ่น ตอนนี้มันใหญ่แห้งเนาะ เมื่อวานผมเฮ็ดหลุดไปตัวหนึ่งซ้ำนี่แหละพี่น้องซ้ำตัวใหญ่นี่แหละเสียดายเสียดาย มัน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 ครับ